กราบนมัสการ พระเดชพระคุณพระธรรมดิลกด็อกเตอร์ เจ้าคณะภาค 9เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น เรียนท่านประธาน ท่านพงศักดิ์ ปิชาวิทย์ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ อีฉันหมอลำฉวีวรรณ ดำเนินศิลปินแห่งชาติ พร้อมคุณปอฉลาดน้อยส่งเสริม ถือว่า อาชีพความเป็นศิลปิน รวมอาชีพเดียวกันกับคุณพ่อระเบียบ ความสูญเสีย ต้นย่างใหญ่ด้านศิลปะในมือนี้ อีฉันขอน้อมนำ บท อาลัย คุณพ่อระเบียบ พลลำ หัวหน้าวง หมอลำเรืองต่อกร คณะระเบียบวาทศิลป์ โปรดรับฟัง ตามโอกาสค่ะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ อันนี้เพิ่นจะมาฟังเสียงลำอุกอังแคนบัดหาฟังเสียงแคน สุดแสนเศร้าเหงาใจพอ ลูกสูญเสียผู้เป็นพ่อต่อแต่นี้ซื้อระเบียบพ้นลำพ่อเคยคำสีบอมีพอจากไปในมือนี่ลูกหลานต่างใจสลายไฟ น้ำตา ไหล สิขาดใจน้ำทันสิไปวานสิไปว่าผู้ใดน้อสิคือพอ ผู้ทางทางสร้างก็ ระเบียบวาทศิลป์จังมีซื้อกองฟ้าคนฟังย่องอยู่บ่เศร้าพอผู้บังเกิดเก้ายอมเหน็ดเหนื่อยกับงานหนักกุมหมอลำก็แสนหักพอผู้ผ้าให้เรื่องรุงขอบพยุงบ่เคยเว้นให้อยู่ซุ่มกินเย็น เป็นมุนลนพอคุณ พอ อุดมการลูกสารต่อตามห้อยพอฝากไว้ ในวันนี้อย่าห่วงเด้อวงหมอลำที่พอตั้งลูกสิฮักหวงแหนเด้อพอเด้อเป็นตัวแทนของบิดาสิหักษาขันผ้าไว้ คอยไปวิมานแก้วแนวใดดีม้วนลูกเต้าสิสารตอน ผู้มาลำทรงดวงวิญญาณอาชีพเดียวกับพอคือคุณแม่ฉวีวรรณ ดำเนินศิลปินแห่งชาติปอสลาดส่งเสริมผู้เข้ารบหลักฐาน วันนี้ มาส่งทางในนามสมาคมหมอลำภาคอีสานศิลปินทุกท่านทุกชีวิตทุกสาขาสิฮักษาศิลปะหมอลำคู่อีสานโนเอา ไว้ พ่อเอ๋ยให้พ่อไปวิมานแก้วเอาเสียงลำนำมาส่งกอมเทวดาทุกพระองค์ในสวรรค์ชั้นฟ้า ทั้งบาดาลโลกไต จงเริงรายมนมองหากสิ่งใดบ่ถูกต้องสีปองหนทางไปแน่เด้อใจทุกดวงแสนอาลัย โอ้ยส่งพอไป ในวันนี้บารมีจงสู้คำเมตตาธรรมนำใจพอคุณความดีที่เคยก่อจงเป็นแสงส่องไตพระรัตนตรัยหน่วยแก้วขอให้ได้เจ้าทรงนำคุณพ่อระเบียบพ้นลำโปรดนำทรงถึงเมืองสวรรค์แน่เด้อตาบนิรันดร์ เอ้ยจงมีสุขทุกอย่ามีมา ไกล ลูกทุกคนขอจำไว้สิแสดงเวลาใด ป้ายซื้อพอตั้งไว้ นั่นคือเก่า ลูกทุกคนขอจำไว้สิแสดงเวลาใดป้ายซื้อวงคือโตแทนของพ่อ พร้อมหูบตั้งไว้ จอกอหูบแทนพ่อผู้พาสั่งผู้พากอเหลือแต่ซื้อและป้ายเหลือแต่ซื้อและป้าย ต่างหน้าอีพ่อเฮา พ่อเอ๋ยพร้อมหุบตั้งไว้แทนพ่อผู้พาสั่งผู้พากอเหลือแต่ซื้อป้ายไว้คือกับพ่ออยู่ไกล ไกลบ่ไกลข้าง ทุกยาม กายไปอยู่ชั้นฟ้ากายไปอยู่ชั้นฟ้าฝากแต่ซื้อกับความดีซื้อระเบียบวาทศิลป์สิอยู่คงนอดินฟ้าพอหลับตาในวันนี้แนวใดดีไปนำคำไปนำส่ง คุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงสอยคำนำเจ้า สู่สวรรค์ลูกทุกคนขอเว้าซ้ำบอกพอคำเดียวกันขอเดิมพัน ขอเดิมพัน ด้วยชีวิตลูกทุกคน ขอทำไว้ เกิดชาติใดขอให้เป็นสกุลเสื้อเหนือนาบุญของหมอลำน้ำห้อยพร สาธุเด้อสาธุเด้อขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อระเบียบพ้นลำ ผู้ผ้าสางผู้ผ้ากอศิษย์ทุกคนอยู่หม่องนี้ลูกทุกคนอยู่หม่องนี้ขอนำสี แต่ส่วนดีขอนำไว้ แต่ส่วนดี บุญ เฮามี โอ้ โอ้ โอ้ยเด้อ โอ้ ย โอ้ย โอ้ โอ้ย เด้อ